ไปแล้วไปแล้วนะคะ ลูกน้อง เดินกันไกลยาวเลยไม่มีแรงกันแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรโดบให้แล้วเนี่ย ตอนนี้เดินไกลมากเลยนะคะ หลังนี้ เดี๋ยวไปดูที่รถก่อน ลูกน้องที่รถเป็นลมกันแล้วมั้ง ขาแตกกันหมดแหละ พื้นที่คือรถ รถของล้อเราเข้าไม่ได้ มันก็จะเดินไกลหน่อย ก็จะประมาณประมาณแย่กัน เดินกันแบบว่าถึงขั้นขาอ่อนล้มเลยนะ ลูกค้า <laughs> สุดๆเลย เดินไกล นี่นะคะ ตอนนี้เรา อ่า เริ่มทยอยไม้ขึ้นรถกันนะคะ เริ่มทยอยละ เริ่มทยอยละ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไกลมาก ทีนี้ เดินมา
มา
โอเค
เหนื่อยแล้ว
ดีมาก เหนื่อยแล้วครับ มีแรงไหมครับ
มีครับมีแล้วขอไปนั่งแทงให้ยายดู
หมดแรงหรือยังครับ อ่า เดี๋ยวไปนั่งแทงไฮโลที่งานศพครับท่าน แรงมีครับท่าน อ้าว
มันไหวไหมนะน้อง
เร็วๆจับน้องน้องจับน้องให้น้องหน่อยเร็ว เออ โอ้โห ไอตัวเล็กเนี่ย ไอตัวเล็กสุดนะ ห้ามขำนะ ห้ามขำนะเฟิร์สลูก อ่ะ ยก ยก อ่ะ ก้ม ก้มช่วยน้องหน่อย เอา ยก นี่ ไอตัวเล็ก อ่า ทำงานดีไม่ใช่น้อยในตัวเล็กเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ย
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้ละ ใกล้ละ
ไม่ใช่ไม้ข้างในหมดยัง
ไม้ข้างในเหลืออีกหน่อยนึง ใกล้ละ เดิน เดินมาเป็นพวนละ ใกล้หมดแรงละ มันล้มทั้งยืนกันมาแล้ว ล้มทั้งยืนกันแล้วไม่ไหวแล้วขาแตกกันหมดแล้วอะพี่มอส
เดินไกลจัด
พี่มอสอย่า อย่า อย่าอาขาอย่างนั้น
เบื้องต้องเอา
เดินให้มันตรงๆหน่อย
อาพี่นี่
ทุกคนหาขาหมดฮะ
พี่มอสกระเบื้องต้องเอากระบะไปจ่อให้หน่อยๆสักหน่อย
ใช่ใช่กระเบื้องเอากระบะไปจ่อเลย ไม่งั้นเดินไม่ไหวแล้ววะ กระเบื้องต้องเอากระบะไปใส่ ไปแล้วหลานสาว หลานสาวยีมสุดสวยของเรานะคะ ไปแล้วโอ้เห็นไหมไอตัวเล็กนี่สุดยอดไหมโอ้โหไปถึงไหมแน่ใจว่าไปถึงไหมแน่ใจไหมไปถึงเนี่ยฮะแน่ใจเหรอวะเนี่ยโอ้โหเก่งวะธรรมดามันก็แย่แล้วมันยกขึ้นอีกนะเออเอาหอบไปอีนางนี้อีนางนี้หอบไปแล้วโอ้โหธันวาทำไมหนูเอาน้อยเดียวหนูต้องเอา
มันมีอยู่แค่นี้พี่
เยอะๆกว่านี้เอามันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
มันมีอยู่แค่นี้
ขาพวกหนูแตกเดินกันไม่ไหวละแค่นั้นอ่ะเออต้องอีนางแตกดิมอสยกให้มันหน่อยสิเออ มันเอาอย่างนั้นเลยมันเอาอย่างนี้เลยวะมันเอาอย่างนี้เลยวะสองเลยสองไม้สองมือ ลูกน้องขาแตกหมดแล้วค่ะแม่ โอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้โหน้องแม็กของเราลุยเต็มที่เลยนะครับน้องแม็กของเราครับ สู้ๆครับน้องแม็กครับ ชูสองนิ้วให้พี่นี่หน่อยครับโอเคเก่งมากครับอ่าสู้ๆครับโอ้โหนี่ลูกน้องจอมพลังคือไอ้ยักษ์ของเรานะครับไอ้ยักษ์ใหญ่ของเรา ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราจะมาเก็บข้างในมีบันดงบันไดก็โอเคเสร็จนะคะแล้วก็ ต้องยกกระเบื้องกันอีกนะคะสังกะสีนิดหน่อย แล้วก็ยกหน้าต่างเป็นอันเสร็จนะคะหน้าต่างสวยมากเลยนะลูกค้า งานแบบดีๆเลยค่ะแบบว่าประมาณทำแบบ เอาไปใส่ทำหน้างานได้เลยนะคะสำหรับหน้าต่างประตูนะคะลูกค้านี่นะคะ สวยๆอย่างอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า สวยๆเลยนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะโอ้โหดูดูลูกน้องเขาเดินกัน <laughs> ทีมงานนิชาคาไม้นะคะลุยลุยนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะต่ออีกหลังหนึ่งลูกน้องบอกว่า ถ้าลุกไม่ไหวนี่หนูขอถอนตะปูอยู่ที่บ้านนะเขาบอก <laughs> เขามากันไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าสนใจอะไรก็ทักโทรมาหานิชาได้นะคะขอบคุณค่ะ